มาดูหิมะนะพี่น้อง โอ้ย มองไม่เห็นถนนขับรถเมื่อกี้ เกือบตกทางพี่น้องมองไม่เห็นอะไรเลย ดู โอ้ อาเพศมาก เกิดอาเพศอะไรเนาะปีนี้สวีเดน ทุกหลายประเทศเหมือนกันนะคะ ไม่ใช่สวีเดนอย่างเดียวเด้อพี่น้องดูรถเมล์ดิ รถเมล์เนี่ยไม่มีล้อหมุดนะคะ มีล้อธรรมดาค่ะ มีล้อธรรมดา กงกอดโซเห็นไหมพี่น้องเอ้ยมาเหมือนกับฟ้ารั่ว จะต้องไหวนะคะ รถเมล์ก็วิ่งลำบากนะคะ รถเมล์วิ่งได้แต่ทางเรียบค่ะ ขึ้นเนินไม่ได้นะคะ เขาไม่มีล้อหมุดนะคะ ก็ได้เฉพาะถนนเรียบๆค่ะ คนที่อยู่ไกลๆก็อาจจะลำบากอาจจะมาทำงานกันไม่ได้เนาะนี่ค่ะ ดูเด้อท้องฟ้าวันนี้พิโรธอีกแล้วค่ะ ชีวิตต่างแดนถ้าถึงตอนหิมะถล่มทลายแบบนี้ก็ลำบากนะคะ รถไฟก็วิ่งไม่ได้ รถเมล์ก็วิ่งไม่ได้ มันก็ลำบากกับคนที่ไม่มีรถสำหรับคนมีรถก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเนาะเพราะว่ามันก็ต้องไปขูดจะต้องขับออกมาอีกมันก็ไม่ได้อีก ก็ต้องระมัดระวังทุกสิ่งทุกอย่างมันอันตรายไปหมด ดูรถเมล์คันนี้นะคะ เขายังขับไม่ตรงทางเลยค่ะเพราะว่าเขาจะลื่นๆนิดนึง ดูสถานการณ์รถเมล์แล้วพอเขาต้องระมัดระวังมันลื่น <coughs> ทุกคนก็ต้องเร่งรีบไปทำงานกันเนาะเห็นไหมเนี่ย Han det är inte bra köra.
Nej.
Lite konstigt.
Ja, han hade någon buss framför sig där som.
Nej, jag tror han lite snett.
Jag vet inte fan vad han håller på med.
Kanske han ser inte bra.
Nej.
Kanske gubbe.
Det är inte många som ser så bra just nu.
Nej, det är gubbe. Jag tror gubbe kör därför. Ja, det är sant. Det är många köra bil gubbe.
Ja, jag vet.
Du tittar, han kör mycket vänster.
Ja, jag vet. De här jävla.
Så han är rädd.
Ja, vi har sett och käkat med dem där inne på garaget här förut för länge sedan.
อืม
Det är riktiga jävla.
ก็มีแต่ คนแก่ๆขับรถเมล์เนาะคนหนุ่มสาวไม่ค่อยมีค่ะ
Ja, skyddad verkstad. Jävla kokohem hela skit.
มีแต่คนมีอายุเนาะแล้วก็คนต่างชาติมีอายุดูสิพี่น้องมันมองไม่เห็นอะไรเลยน่ะแล้วจะให้เขาถึง
Köra fast.
จะฟัดมัน
Kör för sakta. Nej, det blir inget snö. Det är inga problem.
ก็ทางเข้าโรงเรียนนะคะ เข้าหมู่บ้านนี้ค่ะ โรงเรียนอยู่หมู่บ้านหนึ่งตรงข้ามทางด่วน Motorväg inga bilen.
Nej, får vi stanna hemma idag. Så har de förstånd.
Mm. Varför inte stänga skolan? När man fattar.
Ja, eller hur. De säger till och med på tv, stanna hemma om ni kan.
Herregud.
Ja, det är bara att göra det då för fan.
I